สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปให้ดูก็หลายวันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับที่จะลงให้ดูนะครับกับ 2 สูตรเทียบชน หลักหน่วยล่างนะครับ เดี๋ยวก็จะมารวบรวมสรุปให้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนสูตรเลขล่างที่ลงไปแล้วก็จะมีอยู่แค่ 2 ชุดนะครับ2ชุด 4 สูตรเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวชุดนี้จะเป็นชุดที่3นะครับชุดสุดท้ายนะครับที่จะลงแล้วก็จะสรุปให้ ในวันพรุ่งนี้นะครับ2ตัวล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับรับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับจากงวดที่ออก62นะครับสถิติเข้ามา7งวดติดนะครับทั้ง2สูตรนะครับ งวดนี้ชนกันที่ตัวเดียวนะครับ งวดแรกนี้ชนกัน2ตัวนะครับ2กับ8นะครับกับผลรางวัลที่ออก62ตัวที่เข้ามาคือเลข2นะครับหลักหน่วยล่างนะครับ ชนกันที่เลข1ตัวเดียวนะครับกับผลรางวัลที่ออก11นะครับ1ตัวเดียวเพียวๆเข้ามานะครับหลักหน่วยล่าง ชนกัน3ตัวนะครับ5 4 7นะครับออก6 7นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข7ชนกัน3ตัวนะครับ2 5 1นะครับออก91ตัวที่เข้ามาคือเลข1ชนกัน2ตัวนะครับ6กับ9กับผลรางวัลที่ออก4 6นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข6ชนกันที่เลข4กับเลข6นะครับกับผลรางวัลที่ออกนะครับ6 6ของงวดที่ผ่านมานะครับชนกัน3ตัวนะครับ4 7 3กับผลรางวัลที่ออก4 4นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข4หลักหน่วยล่างนะครับสถิติก็7งวดนะครับตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่1นะครับ สูตรที่1นะครับ สูตร นี้ เป็นตัวเลข4ตัวนะครับงวดแรกนะครับ8บวก9เป็น17 17บวก1เป็น18 18บวก1เป็น19นะครับได้เลข9ตัวแรกลบ1นะครับเหลือ8 8บวก2นะครับได้10นะครับเอาตัวท้ายนะครับคือเลข0 0บวก2ได้2นะครับทั้งหมด4ตัว9802นะครับกับผลรางวัลที่ออก62ตัวที่เข้ามานะครับคือเลข2บวกกันแล้วได้20นะครับ0913นะครับกับผลรางวัลที่ออก11ตัวที่เข้ามาคือเลข1บวกกันแล้วได้4นะครับ4 3 5 7นะครับกับผลรางวัลที่ออก6 7นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข7 4บวก4เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก2เป็น12นะครับได้เลข2 2 1 3 5กับผลรางวัลที่ออก91นะครับตัวที่เข้ามา คือเลข1 5บวก9เป็น14 14บวก1เป็น15 15บวก1เป็น16นะครับ6 5 7 9กับผลรางวัลที่ออก4 6นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข6บวกกันแล้วนะครับได้4 5 6 8นะครับกับผลรางวัลที่ออก6 6นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข6ของงวดที่ผ่านมา3บวก1เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก5เป็น14นะครับได้เลข4ตัวแรกลบ1นะครับเหลือ3นะครับ3บวก2นะครับได้5 5บวก2ได้7นะครับทั้งหมด4ตัว4 3 5 7กับผลรางวัลที่ออก4 4นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข4อันนี้เป็นสถิติของสูตรที่ผ่านมานะครับ เรามาดูของงวดนี้3บวก7เป็น10 10บวก2เป็น12 12บวก2อีกเป็น14นะครับได้เลข4ลบ1นะครับเหลือ3 3บวก2ได้5 5บวก2นะครับได้7 4 3 5 7นะครับ1พย66จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยล่าง ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับตัวแรกแล้วก็หลัก10ของเลขท้ายครั้งที่2แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ2ครั้งนะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบชน จากงวดเดียวกันนะครับ62งวดแรก6บวก5เป็น11 11บวก7เป็น18 18บวก4เป็น22นะครับได้เลข2สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ2 5 8 1 4กับผลรางวัลที่ออก62นะครับตัวที่เข้ามานะครับคือเลข2บวกกันแล้วได้15นะครับ5 8 1 4 7นะครับกับผลรางวัลที่ออก11เลข1นะครับเข้ามา บวกกันแล้วนะครับได้5 8 1 4 7นะครับกับผลรางวัลที่ออก67นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข7บวกกันแล้วได้9นะครับ9 2 5 8 1นะครับกับผลรางวัลที่ออก91นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข1บวกกันแล้วได้20นะครับ0 3 6 9 2นะครับกับผลรางวัลที่ออก46ตัวที่เข้ามาคือเลข6บวกกันแล้วได้24นะครับ47036นะครับกับผลรางวัลที่ออก66ตัวที่เข้ามานะครับเลข6หลักหน่วยล่างนะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ2บวก5เป็น7 7บวก5เป็น12 12บวก2เป็น14นะครับได้เลข4เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ4 7 0 3 6กับผลรางวัลที่ออก44เลข4นะครับตัวที่เข้ามานะครับ หลักหน่วยนะครับเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ เรามาดูของงวดนี้6บวก9เป็น15 15บวก8เป็น23 23บวก7เป็น30นะครับได้เลข0เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ ก็จะเป็น3 6 9แล้วก็2นะครับ1 พยนะครับ66นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับของสูตรนี้ก็จะเป็นตัวแรกหลักหน่วยบนนะครับ แล้วก็หลัก10หลักหน่วย ของเลขหน้าครั้งที่1นะครับ แล้วก็หลัก10ของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่าง2สูตรนะครับ ตัวที่ชนนะครับ เลข0ไม่มีนะครับมีเลข3เลข6ไม่มีนะครับเลข9ไม่มีนะครับเลข2ไม่มีนะครับ ชนกันตัวเดียวนะครับงวดนี้ ชนกันที่ เลข3ตัวเดียวนะครับ3ตัวเดียวเพียวๆ1พย66นะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้เป็น2สูตรใหม่นะครับทั้งคู่นะครับเป็นสูตรใหม่ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับในงวดนี้นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ2สูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างชนกันที่เลข3ตัวเดียวนะครับ ถ้าใครได้ดูทุกคลิปก็ลองไปพิจารณาดูนะครับตัวชนนะครับจริงๆไม่เยอะนะครับงวดนี้ที่ลงไปก็6สูตรนี้นะครับ3ชุดนะครับ2สูตรเทียบชน3ชุด6สูตรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารวบรวมสรุปให้ดูนะครับในชุดสรุปล่างนะครับพรุ่งนี้ก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ